กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ Fallout 4 เย่ วันนี้นะครับ หลังจากที่เราไปทำภารกิจกับเรลโรดมา เราก็ได้โค้ดมาแล้วนะครับ เราต้องกลับไปหา บักเวอร์จิลนะครับ ที่ความจริงมัน แต่ผมยังไม่กลับ <laughs> ผมมาทำภารกิจของมินิทแมนต่อ ไปคุยกับ เจรอนนี่นะครับ ดูซิว่าเจ๊แกจะให้ผมทำอะไร เจ๊
Ah, there you are. Finally. I've been waiting to talk to you.
อยู่นี่นี่เอง รอมาตั้งนานแล้ว รอทำไม กูอยู่นี่แล้ว
Here I am. What did you need?
ต้องการอะไร
I'm Ronnie Shaw, Commonwealth Minuteman. <coughs> At least I was. Back before Joe Becker got himself killed and the idiots took over.
ดีใจที่เข้าใจด้วย
Glad to meet you.
ดีใจที่เจอกัน
We can use some more veterans around here.
Ah, well, you're right about that. I feel like some of these you've got still may need their diapers changed.
เอา เร็วเถอะ รีบเข้าจุดกันเลย Get to the point
Get to the point.
I've been trying to. Heard you were trying to get the Minutemen back on their feet. Thought I'd come see the new general for myself. So what's your story? What makes you think anybody even wants the Minutemen back?
ได้ข่าวว่าเราพยายามรวบรวมมินิทแมนกลับมาใช่ไหม เอา เร็วๆเถอะ
The Commonwealth needs the Minutemen.
เพราะอะไรนะครับเขา ถาม
People are starting to realize that.
เราก็เลยตอบว่า
I've heard some good things.
เพราะว่า Commonwealth ต้องการพวกเราเหล่า
Wouldn't be here otherwise.
มินิทแมน
Now that I'm here, I can see you really need my help.
นะครับแม่งเอาสลอ เลย งั้นก็แสดงว่านายต้องการ ความช่วยเหลือจากฉัน โอเค เราต้องการความช่วยเหลือจากมึงละกัน
We can always use more experienced soldiers.
Yeah, you're not kidding. But I had something more specific in mind. I'm probably the only one who still remembers this. But the castle's armory was located in the West Bastion. All of our best equipment was stored in there.
โอเคนะครับ ถ้าต้องการความช่วยเหลือจากมันก็
Weapons, ammo, schematics, you name it.
มีทหารไม่กี่คนนะครับ
Come on,
ที่ จำได้ว่ามี
I'll show you.
armory นี่คล้ายๆกับคลังอาวุธหรือเปล่านะครับ อยู่ในปราสาทแห่งนี้แหละ แล้วเราต้องเข้าไป
Ah, good.
มันก็ ปิดอยู่อ่ะอีรอนนี่กูจะเข้าไปยังไง
Looks like it might still be intact. Door still sealed. Bastion hasn't collapsed. Trick now is finding a way in.
หวัง มันบอกให้หาทางเข้าไปนะครับหวังว่ามึงจะมีไอเดียที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย
I hope you have an idea.
Of course I do.
แน่นอนกู มี
Can't go through, go around. Let's have a look at the Northeast Bastion.
ถ้าเข้าไปไม่ได้ก็เดินดูรอบๆนะครับ มึงก็พูดง่ายๆดอก ไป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  ทางไหนล่ะนั่นทางนี้แลนแลนแลนหามแลนโอ้โอ้โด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  สตีแม็กโดของก่อนสตองมานี่ ทางไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวติด อ๋อนี่ไง ใช้ระเบิดเอาหรือเปล่า สตอง
Hey.
Strong listening.
ไปอยู่ ตรงนู้น
Over here.
Good idea, human.
This was the general's quarters.
เอากูจะ ปาระเบิดมึงมาทำไมเนี่
Used to be a tunnel leading from here to the armory.
ย
This tunnel's blocked by this rubble. We'll have to find some way to clear it.
ต้องหาทางเข้าไปนะครับเอาลองเอาไปแดกซะ ไม่ได้ผล <laughs> มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยสตองมาเก็บ
Hey. Take that weapon.
Strong will get it done.
เก็บลูกปืนด้วย
Grab that.
Strong can do that.
Get that.
ไปเก็บไปเดี๋ยวนี้กูเก็บเอง
Come on, General. We must have some way to clear this rubble.
ไม่ต้องเร่งกูมันเร่งเรานะครับ เอาลองแบบนี้ซะเลยงั้น นั่นเอาได้ <laughs> สครับแม่งเลย ได้ซะงั้นนะครับโอเค
Let's get down there and see if there's still a way through.
โอเคป่ะ ไปโหลดไปก่อนเด้อเจ๊มึงเดินช้าเหลือเกิน โอเคเข้ามาแล้ว ทางไงต่อเจ๊มึงจะนำหรือให้กูนำโอ้มินิทแมนก็มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เหมือนเรลโรดเขาก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
Pretty dark down here. We better watch our step.
บอกว่ามืดมากนะครับข้างล่างนี่ก็ระวัง การเดินด้วย เดี๋ยวใช้อันนี้ได้ไหมไม่ได้แฮะ โอเคไม่เป็นไรงั้นผมเปิดไฟ ไม่มีอะไร มี
Stupid human.
<laughs> เยอะจังวะ เจ๊ครับกูเชื่อมึงแล้วกูจะค่อยๆเดิน <laughs> อีเจ๊กูนอนเลย ไปก่อนนะเจ๊งั้นนะ โอเคเห็นแล้วเก็บ ต้องระวังนะครับ <laughs> แม่ไม่กอด นี่เจออีกลูกนึงเก็บ อีกหนึ่งลูกเก็บ จะเยอะไปไหนเนี่ย ไหนมีอะไรมาโอ้ของไว้โด ฟิวไม่เอานี่ปืน อันนี้ก็โอ้โหเยอะ ปืนนี้ไม่เอาอ่ะขี้เกียจ อะไรมากมายวะเนี่ย
No noises. Walk quiet, human,
อ๋อ
or enemies hear us.
เสียงบักส ตองนั่นเองโอเคครับเราก็ค่อยๆเดินไประวังกับระเบิดไปด้วย fusion core ของชอบ มีอะไรอยู่บนโต๊ะอีกไหม ไม่มี เราก็ระวังระเบิดไปเรื่อยๆนะครับนี่เก็บ มีอะไรนี่เก็บมึงจะเยอะไปไหนเนี่ย อันนี้อะไร
Well, I'll be. I would have never guessed the Sarge would still be down here.
โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ สตองถอยกูปาระเบิด บึ้ม ตายไหมเนี่ย
Jiminy Cricket! Down the fritz! Look out!
บึ้ม โอ้โหปืนอะไรมึงเนี่ย บึ้ม เอาละกูโมโหร้ายแล้ว เอาใช่ไหมเอาเจ๊ป้ากูนอนไปอีกแล้ว เฮ้ย ไม่รอดไม่ดีมั้งแบบนี้ไม่ดีมั้ง
Let's
เดี๋ยว
get this over with.
ต้องใช้ท่าไม่ตายฮึบ ท่าไม่ตายของผมนะครับคือการโดบยา เจ็ตนั่นเอง เย้ เย้ตุ้ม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 แล้วก็หนีนะครับเพราะมันจะระเบิดอีเจ๊ถอยทางกู
Too bad it's hard to everyone.
<laughs> เจ๊ กูเจ็บขาเลย
He's been guarding the castle since, forever, as far as I know.
โอเคเก็บไปเก็บไปนี่อลูมิเนียมได้ข่าวว่าขาดแคลน มีระเบิดอีกไหมยามีนะ shotgun shell เจ๊กูนอนพักก่อนเลือดลด <laughs> โอเค เจ๊มึงรู้รหัสเหรอ
Ah, let's see. I used to know this password.
จึบ
One if I land.
เจ็บ แอกแอก
Nah, that's not it.
เอาเร็วเจ๊ช้า เดี๋ยวมีอะไรในโต๊ะอ๋อซาเวโทเค็นเก็บไปเถอะ
For the Commonwealth. Ah, darn it. Oh, it's been a long time.
เจ๊อย่าบ่น
United we stand.
โอเคเยี่ยมมาก เจ๊
Yeah, that was it.
อะไรเนี่ย Security Terminal ดูซิว่าผมทำอะไรกับมันได้บ้าง Security Door Control Code Door ไม่ต้อง EJ มันเปิดไปแล้ว อู้พาดมาคาที Fusion Cell
Huh, that explains all the landmines. This is, well, was,
General
General McGann.
มา เกณฑ์นะครับ
He had your job back when I first joined up. Must have gotten trapped down here when that sea beast attacked the castle.
เราโดชุดไปใส่ดีไหมเอาลองดู
He did manage to keep the armory secure. I'll give that.
ไม่ใส่หรอก ใส่แค่หมวกก็พอ โอ้ แต่หมวกมันไม่เพิ่มอะไรเลยอะ ชุดมันก็ป้องกันแค่ 45 เอง เดี๋ยวเอาเข้าคลังละกัน โอ้ เข้ามาแล้ว เจ๊ กูเปิดประตูได้แล้ว สตองเห็นอีเจไหม ชักช้าเหลือเกินเจ๊มึง โอเคนะครับ เรามาดูก่อนว่ามีอะไร โอ้
Ah, okay, here we are.
โอ
Told you I'd get us in here.
้ โอ้
Now, let's see what kinds of goodies are left.
ระเบิด ลืบเลย แจมแมว ของเพียบเลยนะครับ นี่ขอคืน เฮ้ย บาสเกตบอล grenade เท่จัง เบสบอลสิ ไม่ใช่บาสเกตบอลโด Purify Water Dirty Water ไม่เป็นไร ตอนนี้ผม
Excellent.
กิน ได้หมด
The armory's still intact. Everything we need, just waiting for us. And the cream of the crop, schematics for building artillery.
อันนี้เป็น mod ของพวกเลเซอร์นะครับ เดี๋ยว ไม่ได้ฟังมึงอะตะกี้ โอเค แจมแมวไปเลย
I have to admit, Ronnie, having artillery would help out quite a bit.
Oh, we used to rain down fire on Deathclaws and super mutants alike. It was a glorious thing. All right, grab that schematic and let's get going.
โอเคเก็บ พวก schematic พวก
Don't forget to grab some smoke grenades, too.
นั้น แล้วก็อย่าลืมเก็บระเบิดควันด้วย <coughs> โอเค โอเค เดี๋ยว เก็บพวกนี้ โอ้ย แฟตแมน อันนี้ป้อมปืนกากๆ เก็บไม่ได้ เอา สตอมมึงมาเก็บอันนี้ นี่ เดี๋ยวให้เก็บ
Hey.
Need strong to smash something?
บอไปเก็บแฟตแมน
Pick that up.
Okay.
ไป โอเค เก็บมันลงไป รี smoke grenade โอเค สตอมมึงเก็บแล้วนะ ไป แล้วทำอะไรต่อทีนี้ เจ๊ เก็บของมาแล้ว ใครนอนมอกอยู่ตรงนี้ อ๋อ
<clears throat>
Ah, looks like you've got everything we need. As soon as you get some artillery built, we'll do a test fire to calibrate it.
โอเค ต้องไปสร้าง artillery ปืนใหญ่นะครับ ผมอ่านทันไหมว่าอ่านถูกไหมว่าเนี่ย artillery เหรอ <laughs> ไม่รู้ เค เอาโอเคครับ แล้วก็ไปคุยกับอีเจนั่นฮึบ เฮียอึบ เจ๊ กูเรียบร้อยแล้ว ไงต่อ
Ah, gosh darn, it's good to see artillery here again. So here's the thing about the big guns. They can't fire at anything too close, but their range is impressive. That's what the smoke grenades are for. Toss one of
ก็อีเจเราบอกว่ามันยิงอะไรใกล้ๆไม่ค่อยได้นะครับ ไอ้ปืนใหญ่เราเนี่ย แต่ว่ายิงไกลๆนี่สุดติ่งเลย เดี๋ยว smoke grenade อยู่ไหนล่ะเฮ้ย กูเก็บมาอยู่นะ อ๋อนี่ไง เอ้ยไม่โอ้โห
Those at the bad guys. If we have artillery in range, we'll confirm over the radio and target our fire on your smoke.
จ้าจ้าจ้า
First, we better do a test fire.
เราให้มันให้เราปา ระเบิดควันนะครับเป็นจุดส่ง
Make sure we're hitting what we're aiming at.
สัญญาณให้คนยิงปืนใหญ่ลงไป
You see that little building over there? We'll use that for our aiming point. Keep your radio on and tuned to Radio Freedom so we can confirm we're ready.
ให้เปิดเรดิโอเอาไว้ด้วย Radio Freedom เสร็จแล้วก็
All right, General, if you can hear me, we're ready. Toss one of those smoke grenades into the target area and we'll start a test fire.
ให้ไปปา ระเบิดตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ ฮึบ ปาไปเลย <laughs> ระเบิดควันมึงปาใส่รถปิว รถมึงเบาขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค โอเค ปาแล้วถอยแล้วถอยแล้ว อู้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  อู้ <laughs> อู้ มึงยิงจากตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห หาทางขึ้นไปดูมันยิงก่อน บึม โอ้โห แรงมากมาย โอ้มึง โอ้โห มึงยิงจากตรงเนี้ยนะ โอ้โห มิสไซล์ลูกระเบิด โอ้ แม่งแรงมากนะ <laughs> พอยัง
That looked good from here. You've now got artillery support.
โอเค ไปคุยกับอีเจ๊ เจ๊มึงอยู่ไหนอะ
Use it wisely, General.
แม่งสูงจังตกไปตายมั้ยเนี่ย เอาไม่หยุดอีก พอละมั้งเฮ้ย ฮึบ เฮ้ย อึบ เจ๊กูมาแล้ว เจ๊มึงแอบอยู่ไหนอะ อ้าว เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ละ อะไรละนั่นน่ะ อ๋อ ไปคุยกับบักเพสตัน แม่เกือบจะวิ่งไปแล้วนะครับ โอเค ได้2ภารกิจเลย แน่ กดผิด โอเคครับ แล้วก็กลับไปหาบักเพสตันก่อน เอาชุดมินิทแมนไปเก็บด้วย โอเค เพสตันอยู่ไหน กูเป็นได้ชุดเจเนอเรลมาแล้ว แล้วใครมาถอดชุดทิ้งไว้วะเนี่ย อีเคสแน่เลย บ้านมึงเหรอเพสตันเนี่ย โอ้โห แล้วประตูทางเข้าบ้านมึงอยู่ไหนเนี่ย มาละ
I've got to hand it to you, General.
แล้ว ทำไมมึงต้องยืนบนเก้าอี้
You really turned things around for the Minutemen. I never thought I'd see the day that the Minutemen had artillery support again. We should see about building them at all our settlements to expand our coverage.
ฉันไม่เคยคิด ไม่เคยฝันเลยว่ามินิทแมนของเราจะมีปืนใหญ่แบบ นี้นะครับ
And Ronnie Shaw returns. She's something else, isn't she?
เจรอนนี่กลับมาแล้วคิดยังไงนะครับ ก็เจ๊แกรู้เรื่องปราสาทอะเอา
She's the only one left who remembers when the castle was Minutemen HQ. She knew about the old armory.
I'd heard stories about her from the old-timers, but I didn't know she was still around. The fact that she's come back to the Minutemen means we must be doing something right. Now, before I forget, I've got something else for you to look into.
อีกแล้ว
A pack of ghouls has holed up near a settlement.
อีก แล้วเปตา
They could use our help.
นภารกิจงี่เง่าของมึงอีก
I'll mark it on your map.
แล้ว
We can use all the support we can get, so see what you can do to help.
กูไม่ทำภารกิจมึงเพตันภารกิจมึงไม่สนุก โด
This is Radio Freedom.
งอนแล้วไปดีกว่า
Nothing to report. Keep it tuned here for updates.
เจเมอร์ฟี่อยู่ข้างบนไหมเจ๊วันนี้เจ๊อยากได้ยาอะไรไปพีเล่นอีกหรือเปล่า <laughs> มีป้อมปืนให้เจ๊แกด้วยนะ ครับ
You remind me of a young man I used to know. Never looking for trouble, but always finding it.
พอเจ๊ยาเสพติดไม่ดีต่อร่างกายโถหรือว่าไปหาเวอร์กิลดีวะ
This is Radio Freedom, broadcasting all day, all across the Commonwealth.
หาเวอร์กิลดี กว่า หาเวอร์กิลดีกว่านะครับเย่
All quiet.
พอรังสีมึงเลิกขึ้นมืดมีน้องคนหนึ่งบอกพี่หลีกเลี่ยงตอนกลางคืนได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่เป็นไรเปิดไฟฉายเอาเวอร์กิล
Wasn't sure I'd see you again. You managed to get what you need?
กูมีแล้วโค้ดอะ
I have the code.
Suppose I shouldn't be surprised. You did get rid of Kellogg after. Take these and get to work. You do whatever it takes. Call on whoever you know to help you.
โอเคนะครับเดี๋ยวเวอร์จิลก็บอกว่าเราต้องการ
11 a.m.
สร้างเครื่องขึ้นมาเครื่องหนึ่งนะครับ
here at Radio
เครื่อง warp เครื่อง teleport นั่นแหละ
Voice of the Minutemen.
สร้างมาแล้วเราจะได้
All quiet.
warp เข้าไปใน
Stay tuned for Minutemen Alert.
Institute ได้
Human not like smell?
แล้วก็เราต้อง ไป
Smells like Campbell's strong brother.
หา กลุ่มคนที่สามารถจะช่วยเราได้นะครับ ก็จะมี3กลุ่มนั่นแหละ คือ Railroad Minuteman แล้วก็ Brotherhood of Steel ว่าแต่ผมจะเลือกข้างไหนดี <laughs> นะครับ ตอนนี้ผมต้องเลือกข้างซะแล้ว แล้วก็อย่าลืมเอาเซรุ่มกลับมาฝากมันด้วยนะครับ ถ้าเราเข้าไปใน Institute ได้แล้ว เดี๋ยวคิดก่อนนะครับว่าจะเอาข้างไหนดี ก็โอเคนะครับ ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะไปเข้าร่วมกับฝ่ายไหน จะเป็นมินิทแมนที่เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกนะครับ กับบ้านเมืองของเรา Century Hill หรือจะเป็น Railroad ที่เพิ่งจะรู้จักกันตะกี้ แต่ก็ทำให้เราได้โค้ดมา หรือจะเป็น Brotherhood of Steel ที่ผมไม่รู้จักส้นตีนอะไรกับมันเลย เจมอฟี่
Huh?
ฮะ
Speak up.
จะคุยกับเจดีไหมเนี่ย
Mama Murphy.
Come back for the site? I need Med-X this time.
อ้าว
Another chem,
มันต้องการ
another window to look through.
ยาที่ชื่อว่าเมดเอ็ก เอาไว้ละก่อนแล้วกัน
Maybe some other time.
It's always here if you need it.
<sighs> เจเมอร์ฟี่กูนี่ก็ติดยา
Nothing new to report. Keep it tuned here for Minutemen.
ก็โอเคนะครับ ผมก็จะขอตัวไป ปลูกผักเก็บผักก่อนนะครับ มีมะเขือเทศข้าวโพดพวกนี้นะครับ ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ หวังว่าท่านผู้ชมคงใช้ปุ่มไลค์แล้วก็ปุ่มแชร์ให้เป็นประโยชน์ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่เย่เย่ว้า
Start.